SPECSPACE วันนี้มา spec deck เรือ New Horizon ให้เป็นไทยซิ่ง ความเป็นไทยอ่ะมันคือความสนุก ฉะนั้นความโจ๊ะนี่แหละ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนมาสนุกบนเรือดีกว่า ซิ่งสุดๆนั่นนะหมายถึงรถข้างบนน่ะซิ่งสุดๆเลยตอนนี้ผมก็พร้อมซิ่งเหมือนกันเพราะว่า SPECSPACE วันนี้ครับ spec deck เรือเนี่ยเห็นไหมนี่ซิ่งของจริงเพราะ SPECSPACE วันนี้อยู่ที่ใช่มาที่ชอบที่ชอบครับมา spec deck เรือ New Horizon ให้เป็นไทยซิ่งซึ่งคอนเซปต์วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นด้านหลังนี่แหละคือถ้าถามว่าเอ๊ะ SPECSPACE อยู่ดีๆมา deck เรือ cruise ล่องในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ยังไงต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบล่องเรืออยู่แล้วหลายๆคนที่ชอบล่องเรือก็คงจะรู้ว่าเฮ้ยเพราะอะไรนะไปแต่ละประเทศอะไม่ว่าจะไปอังกฤษใช่ไหมมีแม่น้ำเทมส์ฝรั่งเศสก็มีเรือ bateau mouche อย่างเงี้ยที่แบบไปเห็นหอไอเฟลไปตุรกีเราก็เห็นแม่น้ำใหญ่กว้างๆเลยและเห็นสองทวีปทั้งเอเชียทั้งยุโรปอะฉะนั้นเราก็คิดว่าการล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนอกจากวัดพระแก้ววัดอรุณโชว์ถึงความเป็นไทยอ่ะเราก็เลยคิดว่าความเป็นไทยอ่ะมันคือความสนุกสิคิดว่าถ้าดนตรีแจ๊สอ่ะมันใช่แต่สไตล์ของเราอ่ะคนไทยหัวใจซิ่งอยู่แล้วนอกจากแจ๊สเราก็ต้องมีโจ๊ะด้วยครับฉะนั้นความโจ๊ะนี่แหละก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนมาสนุกบนเรือดีกว่าก็เลยคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่าเป็นไทยซิ่งครับไทยซิ่งก็จะมีไทยซิ่งไทยซิ่งและก็ไทยแซ่บอาหารมันก็มีความเผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดนะฮะอยู่บนเรือฉะนั้นก็จะมีตำส้มตำโชว์สดๆบนเรือซึ่งอาหารนานาชาติก็มีทั้งไทยทั้งเทศทั้งญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็มีเล้งบนเรือส่วนไทยซิ่งเรือมันวิ่งซิ่งสองชั่วโมงสนุกสนานอยู่แล้วกับ New Horizon นะครับแต่ก็จะมีไทยซิงด้วยเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าปกตินักท่องเที่ยวต่างชาติเขาจะมาเที่ยวอยู่แล้วหลากหลายที่อ้าวเข้าห้างกลางเมืองบ้างจะไปสถานที่ที่แบบดูความเป็นไทยไทยบ้างแต่ผมว่าเฮ้ยการที่เราไปต่างประเทศอ่ะใช้เวลาแค่สองชั่วโมงอ่ะเห็นทั้งประเทศเขาได้เลยในตัวเมืองว่าเป็นยังไงบ้างก็คือการนั่งเรือนี่แหละเป๊กก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามา spec deck เรือให้มันมีความเป็นไทยดีกว่าแล้วให้สองชั่วโมงนั้นอ่ะซึมซับความเป็นไทยที่สุดด้วยความเป็นเพลงไทยนี่แหละที่เป็นเพลง original แบบไทยจะมีอะไรบ้างมันคงจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงพื้นบ้านความอินเตอร์อาจจะเป็นเพลงอาพะเถอะมาใส่สามช่าไหมก็เลยนึกสนุกขึ้นมาดึงค่าย บี บี ดี Entertainment ของคุณนิวนภัสสรซึ่งเป็นภรรยาผมเนี่ยมา entertain บนเวที SPECSPACE Production มาจัดไว้ทั้งไฟบนเรือมันจะสนุกขนาดไหนก็เลยดึงเพื่อนพี่น้องเนี่ยมาช่วยจัดการทั้งหุบเขาคนโฉดนะที่เชียงใหม่มาช่วย deck เรือด้วยเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์อะไรที่ทำสิ่งธรรมดาที่แสนวิเศษทำให้คนนึกถึงว่าเฮ้ยบรรยากาศแบบไทยๆทำให้มันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆของความเป็นไทยแล้วก็ยังมีความ festive อยู่ในนั้นด้วยเราต้องเปลี่ยนไว้ไฟให้มันสนุกสนานขึ้นยังไงเราก็นึกถึง Lamptitude นะแล้วก็ทีมที่เป็นเหมือน Lighting Designer อย่างน้องแพรวฉันทิสาเราก็ดึงเข้ามาช่วยกันด้วยในการที่แบบออกแบบไวไฟยังไงให้สนุกตลอด สอง ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูไวฟ์ของเรือ New Horizon กันว่า SPECSPACE มาทำคอนเซปต์ไทยซิ่งแล้วจะซิ่งขนาดไหนตามมา Spec บาย นี่แหละเป็นไงคนที่แบบหาอะไรสนุกสนุกเราทำไปด้วยกัน
หาเรื่องสนุก
เป็นไงไทยซิ่งเวลามันซิ่งสมชื่อไหมเวลาเนี่ย
ซิ่งแบบไฟแลบเลยอะไฟแลบป่องอะแล้วแบบทุกอย่างสดมาก
<laughs> นี่คือพี่ยศพี่กุยจากหุบเขาคนโฉดครับเชียงใหม่ SPECSPACE ก็ดึงมาสเปคเรือด้วยเพราะเราก็คิดแหละว่าจะมีใครนะที่งานงานคับคราฟและมีความไทยและทำเวลาที่แบบมีเวลาอันน้อยนิดเวลาแบบซิ่งแล้วจะทำให้มันไทยซิ่งเกิดขึ้นได้ก็เลยนึกถึงเขาแล้วพอดีว่ามาจัดงานให้แสนสิริพอดี
สวัสดีครับ กูเกลียดมาก ใช่
พอดีเลย
พอดีประจวบเหมาะใช่
โฆษณาซะงั้น
สุดท้ายนึกสนุกมาอ้าวถ้ามีเวลาไหนๆจากเชียงใหม่มากรุงเทพไปแล้วหนีจากหุบเขามาแล้ว
ก็ ใช่ลงมาทั้งทีแบบต้องให้คุ้มอ่ะ
สักหน่อยแล้วกัน ตัดสินใจยากไหมที่มาร่วมงานกับ SPECSPACE เขาเนี่ยฮะ
โอ้ย ไม่ตัดสินใจเลย
ไม่ตัดสินใจเลยไม่คิดอยู่แล้ว
มาเลยไม่คิดเลย
โอ้โหไม่คิดว่าจะมาทำอยู่แล้ว
โห คิดจะมาทำโหน้องรัก
อ๋ออ่าในมุมนี้แล้วกันพอคอนเซปต์มาที่เราโยนไปว่าไทยซิ่งไทยซิงไทยแซบแล้วแล้วต้องมา
เท่าที่เห็น อืม อืม
decoration เรือแล้วพี่คิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้มาล่องเรือเจ้าพระยาด้วย
อืม ใช่ ไม่ค่อยได้มา อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก ๆ ของเราเลยก็ได้ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล่องเรือแบบใหญ่
เออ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 
ๆ แบบนี้ก็คือแบบว่าเราก็พอไทยซิ่งเนี่ยเราก็ต้องไทยซิ่งเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าด้วยความเป็นไทยก็ต้องสีอ่ะ
เป็นไง สีมาสนุกมา festive มาปลายปีมันต้องแบบรู้วิ้งวับวับวิ้งหน่อย
ใช่ใช่แล้วมันก็ตรงกับคริสต์มาสพอดี มันก็แบบได้วิบวับมากนิดนึง
เออ อะไรที่แบบ dec บนเรือจากหุบเขาคนโฉดบ้างอ่านี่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 ตรงนี้ก็จะเห็นตรงนี้มาด้วยครับฝาชีฟุ้งฟิ้ง
เป๊ะ เป๊ะ มันคุมฟอร์มง่ายนะ เวลาจำกัดอะไรเงี้ย เราก็อะไรทุกอย่างแบบว่าเป็นไทยๆมาใส่ในฝาชี
ฝาชีเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งธรรมดาที่แสนพิเศษ
อ่ะใช่
เพราะว่ามันคือการกินอยู่ของความเป็นไทย
ทุกครัวเรือนต้องมีอ่ะ
กินอยู่ของคนไทยมันคือต้องมีฝาชีในสมัยก่อนนะแล้วมันป้องกันในเรื่องโภชนาการไม่ให้เราเป็นโรคภัยต่างๆนานาด้วยก็เลยเอ้ยฝาชีเนี่ยมันดูมี
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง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 
story นะก็เลยเอาฝาชีมา
ใช่ใช่
decoration ด้วยแต่ว่าการใส่พวกนี้เพื่อให้มันแบบ
ใช่ใช่ใช่
festive เป็นคริสต์มาสกับปีใหม่เหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันเป็น
อะไรที่แบบว่านิวชอบ เป๊กชอบ คนที่แบบว่าอยู่บนเรือเนี้ยพูดพูดมาอย่างเงี้ย พี่ก็เก็บมาแล้วก็มาประมวลแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณที่เราเห็นเห็น
เออ ประมาณ แล้วก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อ่ะพวกนี้เงินเงินทองทองอะไรต่างๆแล้วก็ต้องมี
วาววาวก็มันก็แบบปีใหม่
ต้องมีบ้าง
เพิ่มความลักชูขึ้นมาหน่อย
คริสต์มาส ใช่ ถูกต้อง
festive สักนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใส่งานสานตัวฝ้านะ
ตรงที่นั่งทานข้าว
เห็นความเป็นไทยหน่อยเออไทยคือเครื่องสานสีสันคือไว้ของความเป็นไทยให้มันฉะนั้นก็เลยเกิดมาว่า
อ่าถูกต้องใช่ใช่ใช่
decoration เป็นไทยซิ่งแบบนี้นั่นเองสุดยอดมาก
อืม
สรุปได้ดีมาก
ขอบคุณพี่ยศพี่กุยมากนะ
ยินดีครับน้องรักครับ
ตอนแรกที่มองไม่ออกเลยว่าพี่อะนะก็จะทำให้มันเป็นใสๆพิ้วๆริบบิ้นออกมาไงให้มันเลยมันจะออกมามันจะเป็นยังไงนะบางทีมันเสี่ยงในการที่แบบเราจะดูแบบมันมันไม่ลงตัวหรือเปล่าแต่พอออกมาแล้วสวยมากนะ
พี่ว่าตอนแรกมันเป็น feel ว่าทะเลออกเรือตังเกเนาะแล้วเรือตังเกมันจะมีธงชักขึ้นไปอย่างเงี้ยพี่แบบว่าช่วงปีใหม่ด้วยก็เลยแบบว่าใส่สีๆลงไปแบบเป็นเส้นสายแล้วพอเวลาเรือมันวิ่งอยู่ในแม่น้ำอ่ะมันโดนลมอ่ะมันต้องพลิ้วสวยแล้วแบบว่าเพิ่มความเคลื่อนไหวอ่ะแล้วแบบเวลานิวยืนร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบไอ้พวกเนี้ยมันปลิวอยู่มันเหมือนแบบมีคนเชียร์ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ อ๋อมันกลายเป็นแบบเรือสนุกที่ไม่เหมือนเรือลำอื่น
พี่ว่าสมมุติถ้าเอาโดรนบินหรือว่าใครถ่ายมาข้างๆเนี่ยมันจะเห็นธงปลิวนี่เป็นอะไรที่แบบว่ามันสวยอ่ะมันดูแบบไวๆแบบฟิ้งๆอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แต่ตอนนี้มันแค่ไม่ปลิวเพราะว่าเรือมันเดินช้านั่นเอง
ลมไม่มา <laughs> แต่เมื่อวานนี้ปลิวมากเลยนะ
ซิ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้เห็นเรือซิ่งแน่นอน ก็ถ้าพูดถึงเรือครูซที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาจริงมันชิลอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบรรยากาศบอกแล้วว่าถ้ามามันก็จะเป็นแบบนี้ครับชิลๆมองวิวก็จะดูเรียบร้อยไปหน่อยแต่ถ้าทำให้เป็นไทซิ่งอ่ะคอนเซ็ปต์มันก็ต้องแบบเมื่อ decoration แล้วในเรื่อง lighting เป็นว่าสำคัญมากเลยล่องเรือมันจะมี sunset ใช่ไหมพอหลังจาก sunset ไปอ่ะพระอาทิตย์ตกปุ๊บพอมันเริ่มมืดเนี่ยพระเอกคือแสงไฟและการจัด lighting บนเรือมันจะต้องสนุกขนาดไหนเนี่ยพอมาขึ้นดูเรือของ New Horizon ที่เป็น partner แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกไฟแบบสว่างมากถ้าสว่างไปคนไม่กล้าเต้นก็เลยต้องปรับไว้ให้มืดหน่อยก็เลยนึกถึงที่ปรึกษาของเราในเรื่องไฟจริงๆก็คือ Lamptitude Lamptitude บอกว่ามีไฟ อาร์ จี บี สนไหมมีไฟที่ฉาบตัวเรือได้ก็มีทั้ง floodlight มี อาร์ จี บี ที่เป็นตัวหลอดขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด อยู่แล้วที่สามารถเปลี่ยนทั้งเรือเหมือนจริงๆแล้วเราเปลี่ยนทั้งบ้านอ่ะมันก็จะมีแบ่ง room ได้ว่า room หนึ่ง room สอง room สามเราสามารถมีรีโมทแล้วก็มีแอปพลิเคชันของ Lamptitude น่ะสามารถเปลี่ยนไวท์ของไฟได้เลยว่าของ New Horizon ที่เป็น partner แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกไฟแบบสว่างมากถ้าสว่างไปคนไม่กล้าเต้นก็เลยต้องปรับไว้ให้มืดหน่อยดินเนอร์ก็ได้หรือจะปรับสีของไฟได้เกือบทุกสีเขียวม่วงแดงชมพูเหลืองฟ้าน้ำเงินพอได้หลอด อาร์ จี บี มาก็ถึงเวลาของเราแล้วว่าเราจะปรับ mood ยังไงปรับ sequence ยังไงให้มันมี scene แต่ละ scene นะครับก็คือสามารถเลือกได้ตามช่วงเวลาว่าถ้าเปิดขึ้นมาคนขึ้นเรือ dim ไฟก่อนแล้วเราจะยิง mapping ขึ้นไปเพื่อให้มีโลโก้ของไทซิ่งอยู่บนตัวฝ้าของเรือหลังจากนั้นคุณนิวนภัสสรเปิดตัวขึ้นมาเราสามารถ dim ไฟและเปลี่ยนสีของไฟทำให้มันฉาบเป็นบรรยากาศแบบซิ่งๆได้แค่นี้เรือก็ซิ่งขึ้นสนุกขึ้นสมเป็นไทยซิ่งไทยสิ่งไทยแซ่บแล้วครับ